สวัสดีนะครับพี่น้อง FC ของช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงนะครับดูสภาพผมนะ ผมตั้งหัวข้อวันนี้นะจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับ ปัญหาที่ผมเจอนะครับทั้งกบใหญ่กบเล็ก เล่นซะผมท้อนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับขออนุญาตนะครับถือถ่ายให้ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นกบนะครับที่ผมซื้อมาได้4 วันนะครับจากประมงนะ จะไปโทษว่ากบเขาไม่ดีก็ไม่ได้นะครับมาตอนมากับเขาอะจากเขาดีนะครับแต่มาอยู่กับเราได้4 วันนะ ผมให้อาหารแค่วันละมื้อนะครับ เนี่ย1,500 ตัวเมื่อวานตาย100เมื่อเช้า80แต่ดูเย็นดีครับ ตก500มั้งครับ นี่นะครับก็ ดูบ่อนะบ่อนี่ที่ดำๆเนี่ยมันมืดหน่อยนะครับเพราะว่าจะ6 โมงเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตัวผมเองนะ อยากแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงนะครับ ที่หลายท่านนะครับรู้จักผมต่อบ่อกบสิงห์บุรีนะครับ โทรมาหาผมว่าอยากได้ลูกกบและผมปฏิเสธไปนะครับ ปีนี้ผมเจอเต็มๆนะครับทั้งกบเล็กกบใหญ่นะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ เสียหายเยอะมากนะครับปีนี้น้ำท่วมเยอะแล้วก็เชื้อโรคนะครับหลังน้ำลงนะครับ แล้วเราก็ เพาะกบไม่ได้เลยนะ ผมก็เลยใช้วิธีสั่งลูกกบมาเลี้ยงว่าจะเลี้ยงให้พ้นหนาวนะครับ อากาศก็ยังไม่ได้หนาวนะครับแต่ลูกอ๊อดนะครับ ให้อาหารไปแล้วก็ท้องอืดนะครับตายนะครับ ก็อยากจะบอกนะตอนนี้นะครับผมยังไม่เคยให้ยา กับลูกกบเลยนะครับเพราะว่าบอกตรงนะครับยาตอนนี้ต้นทุนนะครับ ยาทุกตัวมีราคาแพงมากนะครับ ก็แต่ผลสุดท้ายนะครับต้องสั่งยาปฏิชีวนะไปนะครับเพื่อที่ จะลดการสูญเสียนะครับที่จะรักษาลูกกบของเราไว้นะครับ อย่าเห็นว่าเป็นเงินแค่บาท2 บาทนะครับแต่ถ้าจำนวนเยอะก็ เล่นคุณหงายท้องได้นะครับนี่ตายอยู่นะครับนี่ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ผมเจอนะครับ แล้วก็ เก็บประสบการณ์ไว้นะครับก็ อยากขอความเห็นนะครับความคิดเห็นนะครับ จากพี่น้องนะครับหลายๆท่านฟาร์มใหญ่ๆนะครับ ที่เคยเลี้ยงกบและประสบความสำเร็จนะครับช่วยตอบคอมเมนต์เข้ามาในช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงทีนะครับว่า ผมจะแก้ไขยังไงจะรักษากบยังไงนะครับ ขอบอกตรงนะครับเริ่มท้อนะครับความขยันนี่ ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับยุคโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้นะครับทำให้ ปีที่3นะครับที่ผมทำกบเต็มตัวนะ ชักเริ่มท้อนะครับยังบอกกับแฟนอยู่ว่า ถ้าสั่งของมาอีกชุดหนึ่งสั่งลูกอ๊อดมาอีกชุดหนึ่งชุดนี้ถ้าตายครับ ผมอาจจะเลิกเลี้ยงจริงๆนะครับถ้าเกิดมีปัญหาอีกนะครับ เพราะว่างานหลักเราแล้วช่องเฉาก๊วยเราก็เหนื่อยพออยู่แล้วนะครับแล้วมาดูแลอย่างนี้ ให้ใจรักยังไงนะครับแต่เมื่อเจอปัญหานะครับ ก็เราก็หงายท้องเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับถ่ายให้เห็นนะชัดๆนี่ผมถ่ายน้ำออกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับที่สำหรับใส่นะครับ แช่อีกทีนะครับยังไม่กล้าใช้ด่างทับทิมนะครับเพราะว่า กบมันยังเล็กนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ให้อาหารเลยนะครับวันนี้ทั้งวันเลยนะครับ ก็ขอฝากนะครับผู้ที่มีสติปัญญาและประสบความสำเร็จในการเลี้ยงกบนะครับผม ขอคำแนะนำจากใจจริงนะครับว่าผมจะทำยังไงนะครับ ก็ตอบผ่านมาทางช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงนะครับ ช่วยขอความช่วยเหลือจริงๆนะครับว่า เราจะแก้ไขยังไงนะครับลูกกบ หนาวก็ไม่หนาวนะครับแต่ให้อาหารไปมื้อเดียวแล้วท้องอืดนะครับ ก็ขอฝากนะครับไว้ในช่องวีถีคนบ้านแบบพอเพียงนะครับ ที่ทุกคนติดตามนะครับและรู้จักต่อบ่อกบสิงห์บุรีนะครับ ขอขอบคุณจากใจจริงครับสวัสดีครับ นี่นะครับ ลูกกบเรานะ ไม่อยากนับนะครับว่าเท่าไหร่เห็นอย่างนี้นะหนักเป็นกิโลเลยนะครับ ซื้อมาตัวละบาทได้4 วันนะครับ ส่วนนี้ ก็เป็นแม่พันธุ์ที่เหลือนะครับก็ไม่สมบูรณ์เลยนะครับ บอกตรงนะครับปีนี้ผมเจอแบบหนักหนาสาหัสจริงๆนะครับ นี่ตัวนี้ก็ตาขาวขุ่นครับ ก็อันนี้เป็นแบบอย่างที่เราให้ดูนะครับว่าเราเจอยังไงแล้วก็เหลือทรัพยากรแค่ไหน